โอ้ยช่วงนี้ฟีดเดือดมากเลย เปิดไปไหนก็เจอแต่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนาะ กระแสมาแรงแซงทุกอย่างเลยจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ แรงแบบว่าฉุดไม่อยู่เลย ยิ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในอาเซียนด้วยนะ ยิ่งปังสุดๆ ไปเลยครับกับ FIVB Women's World Championship 2025 เนี่ย
ใช่เลย จัดยาวๆด้วยนะ ตั้ง 22 สิงหาถึง 7 กันยาโน่นเลย แถมกระจายไปตั้ง 4 จังหวัด กรุงเทพ เชียงใหม่ โคราชภูเก็ต คือแบบฟินกันทั่วหน้าจริง ๆ ค่ะ
รัฐบาลก็หนุนเต็มที่นะครับ ทางเพจไทยคู่ฟ้า หรือว่ากรมประชาสัมพันธ์ก็โปรโมทกันน่าดูเลย แหล่งข้อมูลที่เราไปคุยๆกันมานี่ก็เพียบเลยครับ
ใช่ค่ะ มีจากไหนบ้างนะ
ก็มีทั้งจากวิกิพีเดีย ข้อมูลทางการจากเว็บรัฐบาลไทย พวกสื่อใหญ่ๆอย่างประชาชาติธุรกิจ ฐานเศรษฐกิจ ช่องทีวีอย่างไทย PBS PPTV นี่ก็เกาะติดสถานการณ์กันสุดๆ เลยครับ
ภาพครั้งนี้กัน จากข้อมูลทั้งหมดที่เราแบบกลั่นกรองมาแล้วนี้ละค่ะ
มาลองดูกันครับ ว่าเรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จที่มันน่าตื่นเต้นขนาดนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
เริ่มจากเรื่องใหญ่สุดกันเลย การที่เราคว้าสิทธิ์เป็นเจ้าภาพมาได้เนี่ย เบื้องหลังนี้คือเหนื่อยสุดๆเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล TVA ที่คุณสมพรใช้บางอย่างเป็นนายกเนี่ย เตรียมงานกันหนักหน่วงมาก
ใช่เลยครับ ทาง TVA นี่ทำงานกันเต็มที่จริง ๆ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนสำคัญจากภาครัฐด้วยนะครับ มีมติครมอนุมัติงบประมาณก้อนใหญ่มาเลย
โห เท่าไหร่คะเนี่ย
ราวๆ 9.1 พันล้านบาทครับ ทั้งส่วนของค่าลิขสิทธิ์ ค่าดำเนินการต่างๆ คือเพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด เป็นหน้าเป็นตาประเทศเราจริง ๆ
โห ตัวเลขไม่น้อยเลยนะคะ สะท้อนความมุ่งมั่นจริง ๆ แล้วผลตอบรับที่คาดการไว้นี่ มันคุ้มค่ากับการลงทุนขนาดนี้ไหมคะ
ตัวเลขประเมินนี้น่าสนใจมากครับ ทางปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวเคยให้ข้อมูลไว้นะครับ คาดว่าจะมีคนดูทั่วโลกสูงถึง 1,300 ล้านคนเลยทีเดียว
1,300 ล้าน ว้าว แล้วในแง่เศรษฐกิจล่ะคะ หมุนเวียนในประเทศเท่าไหร่
ประเมินไว้สูงถึง 8,400 ล้านบาทครับ ถึงแม้ตัวเลขอาจจะดูน้อยกว่างบลงทุนไปนิดหน่อย แต่ถ้ามองลึกลงไปเนี่ย มันมีมูลค่าแฝงมหาศาลเลยนะครับ
ยังไงคะ มูลค่าแฝง
ก็อย่างมูลค่าด้าน PR หรือการประชาสัมพันธ์ที่เราได้แบบฟรีๆ เนี่ย ประเมินไว้ตั้ง 5,596 ล้านบาท จากการที่สื่อทั่วโลกพูดถึงเราเป็นแสนล้านครั้ง
โหโห
และยังมีรายได้จากการท่องเที่ยวโดยตรงอีกราวๆ 768 ล้านบาท บวกกับการใช้จ่ายหมุนเวียนในพื้นที่จัดงานอีกประมาณ 2,070 ล้านบาทครับ
หื
ฟังเห็นภาพเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ตัวเลขเงินที่หมุนเวียนกันสั้นๆ เนาะ แต่มันคือการสร้างภาพลักษณ์ สร้างแบรนด์ประเทศไทยในระยะยาวด้วยจริง ๆ ได้ยินมาว่าโรงแรมตามเมืองที่จัดเนี่ยก็เต็มเอียดเลย ตั๋วก็ขายดีมาก
ถูกต้องครับ มันคือมหกรรมที่ boost ทั้งเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวแล้วก็ภาพลักษณ์ประเทศไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
แต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่ทำให้งานนี้มันพิเศษแบบสุดๆ จริง ๆ เนี่ย คงหนีไม่พ้นพลังของแฟนคลับชาวไทยนี่แหละค่ะ คือการต้อนรับนักกีฬาต่างชาติเนี่ย มันไวรัลไปทั่วโลกเลยนะ พวกช่อง ASEAN Comments หรือ KJ Comment นี่นำเสนอเรื่องนี้เยอะมาก
ที่สุดเลยครับ ตั้งแต่ภาพที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนทีมดัง ๆ อย่างบราซิล ตุรกี อิตาลี อเมริกา ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ ทยอยมาถึง คือแฟน ๆ ไปรอต้อนรับกันแบบอบอุ่นมากจริง ๆ ครับ สนามบินแทบแตกเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่
ช่องอย่าง Sportlism 2 เขาก็มีภาพบรรยากาศมาให้ดูชัดเจนเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ อย่างตอนกาบี้กัปตันทีมบราซิลไปถึงเชียงใหม่ โอ้โห ดอกไม้ที่แฟนคลับให้มานี่คือล้นมือจริง ๆ นะคะ แทบจะอุ้มไม่ไหวเลย
แล้วไม่ใช่แค่ดอกไม้นะครับ ของฝากนี่คือที่สุดของความใส่ใจแบบไทย ๆ จริง ๆ
มีอะไรบ้างเบาเล่ามาเลยค่ะ อยากรู้
ก็มาครบเลยครับ ทั้งขนมถุงยอดฮิต แตงโมหวานๆ แล้วก็ไอเทม signature ยาดมโป๊ยเซียน
ยาดมต้องมา
ใช่ครับ ล่าสุดเห็นกาบี้ได้กางเกงช้างไปใส่อีกต่างหาก คือน่ารักมากจริง ๆ ช่อง KJ Comment กับ ASEAN Comments นี่รวบรวมโมเมนต์เหล่านี้ไว้เพียบเลยครับ
โอ้ยความใส่ใจ detail เล็ก ๆ น้อย ๆ นี่มัน touch ใจจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ขนาดทีมเนเธอร์แลนด์สื่อบ้านเขายังพาดหัวประมาณว่าทำไมคนไทยใจดีกับคู่แข่งจัง เลยนะครับ
จริงเหรอคะ หัวเราะเบา
ครับผม มีแฟนคลับบางคนถึงขั้นถักตุ๊กตาอามิกุรุมิ เป็นรูปนักกีฬาแต่ละคน เหมือนเป๊ะยันน้องหมาที่เขาเลี้ยง คือสุดยอดความละเอียดเลยครับ ข้อมูลจาก ASEAN Comments ยืนยันเลย
โห ละเอียดอะไรเบอร์นั้น แต่ที่ touch ใจนักกีฬาสุดๆ และสร้างความแตกต่างจากการเป็นเจ้าภาพที่อื่นเลยนะคะ คือสไตล์การเชียร์ในสนาม อันนี้กาบี้กับจูเลียเบิร์กแมนของบราซิล ให้สัมภาษณ์หลังแข่งกับไทยไว้เลยค่ะ ประทับใจมาก
เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าแฟนๆ ชาวไทยไม่ได้เชียร์สุดใจขาดดิ้นแค่ทีมตัวเอง แต่เชียร์กีฬาวอลเลย์บอลจริง ๆ คือไม่ว่าใครเล่นดีทำแต้มสวย ทีมไทยหรือคู่แข่ง แฟนๆ ก็พร้อมใจกันปรบมือกรี๊ดให้กำลังใจหมดเลย มันทำให้บรรยากาศในสนามมันสุดยอดมาก ไม่ใช่การเชียร์แบบเอาเป็นเอาตายฝั่งเดียว
เห็นด้วยมาก ๆ ครับ มันคือการชื่นชมเกมจริง ๆ อย่างที่ ASEAN Comments รายงาน แม้แต่คู่ที่ไม่ใช่ทีมไทยแข่ง อย่างตอนเวียดนามเจอโปแลนด์ที่ภูเก็ต แฟนไทยในสนามก็ยังช่วยส่งเสียงเชียร์ทีมเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามด้วย น่ารักมากครับ
จริงค่ะ มันต่างจากเจ้าภาพที่อื่นชัดเจนเลยนะ อย่างปี 2018 ที่ญี่ปุ่น หรือ 2022 ที่โปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์ ถ้าไม่ใช่เจ้าบ้านแข่งสนามค่อนข้างโล่งเลย อันนี้ช่อง Sportism 2 เคยเปรียบเทียบไว้
ใช่ใช่ ของเรานี่คนดูแน่นตลอด ทีมรองๆก็ได้กำลังใจไปด้วย
FIVB คงปลื้มมากเนอะ
มีสีสันเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะ อย่างที่โคราช มาสคอตแอบไปแย่งสกูตเตอร์โค้ชทีมสหรัฐมาเล่นซะงั้น นักกีฬาก็ขำกันใหญ่เลยครับ Sportrism 2 มีภาพมาให้ดูด้วย
มาสคอตแสบจริง ๆ ค่ะ แล้วพลังเชียร์สุดยอดขนาดนี้ มันส่งผลถึงฟอร์มในสนามของสาวไทยเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ส่งผลเต็ม ๆ เลยครับ อย่างนัดล่าสุดที่เจอทีมแกร่งอย่างสวีเดนที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มจนขนลุกเลย และผลก็คือเราทุบชนะไปขาดลอย 3-0 เซต
3-0 เลย
ใช่ครับ 25-18 25-20 25-22 ก่อนหน้านั้นนัดแรกก็ชนะอียิปต์มา 3-1 เซต อันนี้ข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจกับ ASEAN comments ตรงกันเป๊ะ
สุดยอดชนะ 2 นัดรวดเลย นี่คือเข้ารอบแล้ว
ชัยชนะ 2 นัดนี้ทำให้ทีมชาติไทยการันตีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วครับ เป็นทีมแรกจากเอเชียเลยนะที่ทำได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ แซงหน้ามหาอำนาจอย่างจีนหรือญี่ปุ่นไปก่อนเลย
กรี๊ดกรี๊ดเป็นทีมแรกของเอเชียเลยเหรอคะ ปังมาก แล้วนัดเจอสวีเดนนี่ใครฟอร์มเด่นเป็นพิเศษคะ
ต้องยกให้ควีนบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์เลยครับ ฟอร์มร้อนแรงมากกดไปคนเดียว 23 แต้ม
โห บีมสุดยอด
ส่วนแนนทัดดาวนึกแจ้งก็ทำไป 11 แต้ม บล็อกสำคัญสำคัญได้เยอะมาก แล้วก็เซตเตอร์อัจฉริยะของเรา ชมพู่พรพันธ์เกิดปราด จ่ายบอลหลากหลาย เซตหลอกบล็อกสวยๆ ทำให้สวีเดนจับทางลำบากเลยครับ อ้างอิงจาก ASN comments กับฐานเศรษฐกิจครับ
ฟังแล้วสะใจ ขนาดอิซาเบล ฮาร์กซุปตาร์สวีเดนที่ทำไป 25 แต้ม ยังยอมรับเลยว่าไทยแกร่งกว่าจริง ๆ ทั้งเกมบุกที่หลากหลายและเกมรับที่เหนียวแน่น รับมือยากมาก อันนี้ ASN comments ก็รายงานไว้ค่ะ
ใช่ครับ นักกีฬาเราเองก็บอกว่าเสียงเชียร์ในสนามมันช่วย boost พลังได้เยอะมากจริง ๆ บรรยากาศในทีมก็ดีเล่นสนุกไม่กดดัน อันนี้ก็จาก ASN comments ครับ ผลงานดีต่อเนื่องแบบนี้อันดับโลกของเราก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 18 แล้วด้วยนะครับ จากข้อมูลของฐานเศรษฐกิจ
อันดับ 18 เยี่ยมเลยค่ะ แต่ความสำเร็จนี้มันคงไม่ใช่แค่พรสวรรค์หรือซ้อมหนักอย่างเดียวแน่ ๆ เห็นโค้ชด่วนดนัยศรีวชระเมธากุล เคยให้สัมภาษณ์เจาะลึกเรื่องนี้ไว้เยอะเลย ทั้งในช่อง Sport 108 หรือไทย PBS
ถูกต้องครับ มีเรื่อง Thailand Way ที่โค้ชด่วนย้ำเสมอ คือการเล่นด้วยจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานทักษะเบสิกที่แน่นปึกมากๆ
อ่าฮะ
และที่สำคัญคือการเอาชนะข้อจำกัดเรื่องสรีระที่เราอาจตัวเล็กกว่า ด้วยแท็กติก ความเร็ว ความคล่องตัว และการทำการบ้านคู่ต่อสู้อย่างละเอียด หรือที่เรียกว่า scouting ซึ่งมันเห็นผลชัดเจนเวลาเราเจอทีมยุโรปสูงๆ แล้วเราใช้ความเร็วเข้าสู้
แล้วเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาล่ะคะ เห็นว่าทีมเราให้ความสำคัญมากๆเลย
มาก ๆ ครับ จากข้อมูลที่ได้จาก Sport 108 และไทย PBS คือลงลึกทุกมิติเลย ตั้งแต่คัดเลือกนักกีฬา มีการตรวจสมรรถภาพร่างกาย ตรวจเลือด วิเคราะห์โครงสร้างกระดูก เพื่อวางแผนเสริมสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะบุคคล เรื่องโภชนาการที่ต้องเป๊ะ จิตวิทยาในการสร้างความเชื่อมั่น การใช้ Biomechanics วิเคราะห์ท่าทางการเคลื่อนไหว อย่างที่เคยวิเคราะห์ท่าตบของพี่อรุมา เพื่อหาจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุด
โห ละเอียดสุดๆ แล้วไอเดียที่ให้ซ้อมตอนตี 3เพื่อปรับตัวกับเวลาแข่งที่ยุโรปล่ะคะ อันนั้นก็ทึ่งมาก
ใช่ครับ นั่นคือการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องจังหวะชีวภาพของร่างกาย หรือ Circadian Rhythm เลย ต้องยกเครดิตให้ทีมงานและกกทด้วยครับที่สนับสนุนเต็มที่
อีกเรื่องที่น่าชื่นชมคือ การเปลี่ยนถ่ายนักกีฬาจากยุคเจ็ดเซียนสู่รุ่นใหม่นี่ดูราบรื่นมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ โค้ชด่วนเคยเล่าใน Sport 108 ว่าใช้วิธีให้รุ่นพี่เป็นเหมือนโค้ชสอนน้องในตำแหน่งเดียวกันเลย แล้วก็ปลูกฝัง mindset เรื่องทีมมาก่อนเสมอ ทุกคนสำคัญเท่ากัน มันเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมาก ๆ ครับ
ดีจังเลยค่ะ
โค้ชเคยให้ปรัชญา 5 ข้อในการทำงานไว้ด้วยนะ คือ 1. มีวิสัยทัศน์ vision ที่ชัดเจน 2. ลงมือทำทันที 3. จริงจัง 4. ทำต่อเนื่อง และ 5. เรียนรู้ปรับปรุงเสมอ ซึ่ง 5 ข้อนี้เอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับ
เป็นหลักคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ได้จริงเลย แล้วในมุมมองของสื่อต่างประเทศ หรือเพื่อนบ้านอาเซียนเรา เขามองความสำเร็จและการเป็นเจ้าภาพของเราครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
มีที่น่าสนใจจากเว็บ vietnam.vn ของเวียดนามครับ เขาเขียนบทความมองว่าไทยเป็นทั้งบทเรียน และต้นแบบความสำเร็จให้วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามและในอาเซียนเลยนะครับ ในการพัฒนาทีมอย่างอดทนกว่า 20 ปี จากระดับอาเซียนสู่ระดับโลก ทั้งระบบเยาวชน การส่งนักกีฬาไปเล่นลีกต่างประเทศ และความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ
ฟังแล้วก็ภูมิใจนะคะที่เราเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนบ้านได้ด้วย แล้วนอกจากการแข่งขันที่เข้มข้นในสนาม และการเป็นเจ้าภาพที่สุดยอดแล้ว เห็นว่างานนี้ยังใส่ใจเรื่องความยั่งยืนหรือ Green and Sustainable ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นนโยบายสำคัญจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเลย มีข้อมูลจากเว็บไซต์รัฐบาลไทยบอกว่า เขาใช้เกณฑ์ Green Heart Event Criteria เป็นแนวทางหลักเลย
มันเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้างคะแบบคร่าวๆ
ก็จะครอบคลุมเรื่องสิ่งแวดล้อมหลายด้านเลยครับ ตั้งแต่การจัดการขยะรีไซเคิล การลด carbon footprint จากการเดินทาง การใช้พลังงานและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงการสื่อสาร สร้างความตระหนักรู้เรื่องนี้ให้กับทุกๆ คนที่เกี่ยวข้อง
อ๋อ ค่ะค่ะ
พูดง่ายๆ คือไม่ใช่แค่จัดงานให้สำเร็จ แต่ต้องเป็นมิตรกับโลกด้วยครับ
โอ้โห วิสัยทัศน์ดีมากเลยค่ะ ชนะในสนามแล้วยังช่วยโลกด้วย ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีโปรโมชั่นเด็ดเอาใจแฟนๆ และนักท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ เห็นในประชาชาติธุรกิจบอกว่า เอาบัตรเข้าชมการแข่งขันเนี่ย ไปใช้เข้าสถานที่ท่องเที่ยว พิพิธภัณฑ์ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่ร่วมรายการได้ฟรีด้วย
อันนี้เป็นไอเดียที่ฉลาดมากครับ เป็นการเชื่อมโยง sport tourism หรือการท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยตรงเลย ช่วยกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองที่จัดแข่งแบบครบวงจรจริง ๆ เป็นการใช้ประโยชน์จากอีเวนต์ใหญ่ให้คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
โอ้โห คุยกันเพลินมากจริง ๆ ค่ะวันนี้ สรุปคือการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ของไทยมันสุดยอดในหลายมิติเลยเนอะ ทั้งบรรยากาศการเชียร์และการต้อนรับที่อบอุ่นเหลือเชื่อ ความสำเร็จในสนามของนักกีฬาเรา เบื้องหลังการทำงานที่ทุ่มเทของทุกฝ่าย ทั้ง TVA ภาครัฐ การนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้เต็มรูปแบบ แล้วก็ผลกระทบเชิงบวกทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและภาพลักษณ์ประเทศ
ใช่เลยครับ มันเป็นมากกว่าแค่ทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลจริง ๆ แต่มันคือการแสดงพลังของมิตรภาพ วัฒนธรรม การต้อนรับที่จริงใจ และศักยภาพของประเทศไทยให้ชาวโลกได้เห็นแบบเต็มตาเลยครับ
มันก็เลยมีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายนะคะ ว่าปรากฏการณ์ความน่ารัก ความใส่ใจในรายละเอียดแบบไทย ๆ ที่สร้างความประทับใจไปทั่วโลกขนาดนี้เนี่ย พอทัวร์นาเมนต์จบลง มันจะแค่กลายเป็นความทรงจำดีๆ หรือมันจะสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ หรือทิ้งมรดกอะไรบางอย่างที่ยั่งยืนไว้ในวงการวอลเลย์บอลโลก หรือการจัดอีเวนต์ระดับโลกต่อไปได้ไหมนะ อันนี้เห็นใน ASEAN comments เขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดและท้าทายมากจริง ๆ ครับ ว่าความประทับใจแบบไทยสไตล์ครั้งนี้ จะส่งผลต่อวิธีคิด และแนวทางการจัดงานระดับโลกในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน ต้องรอติดตามดูกันยาวๆเลยครับ
ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ติดตามคลิปใหม่ๆ จากช่องนี้